อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านนะครับ พี่ๆนะครับ อยู่กับร้านอวนเข็นท่าชนะนะครับ นี่วันนี้ผมจะมาพาเออพามาดูนะครับ อวนเข็นนะครับ นี่ ไอมีทั้งตาสามเซนนะครับสองเซนแปดสี่เซน สามเซนครึ่ง ไปถึงห้าเซนหกเซนเจ็ดเซนนู่นนะครับนะทำได้หลายขนาดนะครับ อันนี้เอ่อเหมือนที่ผมให้ทุกท่านมาดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือความลึก เจ็ดสิบห้า นะครับ ความลึกก็คือเนี่ยจาก ลูกทุ่นนะครับ ไปถึงตะกั่วนะครับ นี่ เขาเรียกว่าความลึก เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วเอ็นนะครับ เอ็นนี่ก็คือความหนาของเอ็นนะครับ ความหนาของเส้นเอ็นนี่เขาเรียกว่า ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ และนี่เชือกนะครับ เชือกสามมิลครึ่งนะครับ แต่ว่าบางร้านนะครับที่เขาลดต้นทุนนะครับ เขาจะใช้ เชือกสามมิลครับ แต่ของผมใช้สามมิลครึ่งนะครับ อันนี้จะจับถนัดมือกว่านะครับ แต่ว่าต้นทุนก็จะสูงกว่า แต่ผมขายในราคา สามพัน บาทนะครับหนึ่งหมอน สามพัน หนึ่งหมอนครึ่ง สี่พันห้าร้อย นะครับ